ความเข้าใจผิด ห้า อย่างเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่คนเชื่อเยอะ พอๆกับที่คนเข้าใจผิด วันนี้เรามาเคลียร์กันตรงๆ กับ ห้า ความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุด ความเข้าใจผิดข้อที่ หนึ่ง ติดแล้วค่าไฟต้องเป็นศูนย์ นี่คือความเชื่ออันดับหนึ่ง ความจริงคือโซลาร์เซลล์ช่วยลดค่าไฟ ไม่ใช่แทนทั้งหมด ถ้าเป็นระบบ on grid ไม่มีแบบกลางคืน ยังต้องใช้ไฟจากการไฟฟ้า ถ้าอยากศูนย์จริง ต้องมีแบตซึ่งต้นทุนสูง ความเข้าใจผิดข้อที่ สอง มีแดดเมื่อไหร่ก็มีไฟเมื่อนั้นโซลาร์เซลล์ต้องการแดดก็จริง แต่ไม่ใช่แค่มีแดด มุมแผง เงาบัง ฝุ่น อุณหภูมิ ทั้งหมดมีผลต่อไฟที่ได้ แดดแรงแต่แผงร้อนจัดไฟก็ลด ความเข้าใจผิดข้อที่ สาม ติดใหญ่ไว้ก่อน เดี๋ยวก็คุ้ม ระบบใหญ่ไม่ได้แปลว่าคุ้มกว่า ถ้าใช้ไฟไม่ทันไฟก็ถูกทิ้ง การติดโซลาร์เซลล์ควรเริ่มจากพฤติกรรมการใช้ไฟ ไม่ใช่งบประมาณ ความเข้าใจผิดข้อที่ สี่ โซลาร์เซลล์ไม่ต้องดูแล หลายคนคิดว่าติดแล้วจบ แต่ความจริงคือ แผงสกปรก ไฟตก สายหลวม อินเวอร์เตอร์มีปัญหา ไม่ต้องดูแลเยอะ แต่ต้องดูบ้าง ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ยังดี ความเข้าใจผิดข้อที่ ห้า แบตเตอรี่คือของจำเป็น ไม่ใช่ทุกบ้านต้องมีแบตแบตมีราคาและเสื่อม ถ้าบ้านใช้ไฟกลางวันเยอะโซลาร์เซลล์แบบไม่มีแบตคุ้มกว่า แบตเหมาะกับคนที่จำเป็น ไม่ใช่ทุกคน สุดท้ายโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ของหล่อ แต่มันก็ไม่ใช่ของวิเศษ มันทำงานตามหลักฟิสิกส์ ถ้าคุณเข้าใจมัน มันจะช่วยคุณ ถ้าคุณเชื่อแบบผิดๆ มันจะทำให้คุณผิดหวัง โซลาร์เซลล์ไม่ต้องเชื่อ แค่เข้าใจ แล้วคุณจะใช้มันได้คุ้ม